เราไปดูกันที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับ สำหรับทางด้านเจ้าบ้านเอสปันยอลผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 2 โดยนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับซาราโกซาถึงถิ่น 0-0 ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง กาตาเกนาผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะกัสเตยอนไม่ได้ 1-0 สำหรับการเจอกัน 1 ครั้งก่อนหน้านี้เป็นทาง ด้านเจ้าบ้านเอสปันยอลที่เก็บชัยได้ในการเจอกัน 1 ครั้ง สำหรับความน่าจำเป็นของคู่นี้ผมมองว่า จ่าฝูงเลยสำหรับเจ้าบ้านเอสปันยอลตอนนี้ เก็บไปแล้ว 78 แต้มอยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม 5 นัดหลังชนะไปแล้ว 3 นัด แน่นอนพวกเขามาแบบนี้ต้องการแชมป์เป็นอย่างมาก ส่วนทางด้านกาเตเกนา ทีมที่มีอยู่ 42 แต้ม แต่ยัง ต้องลุ้นแต้ม เพราะอยู่ห่างโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเท่านั้น และยังต้องขับเคี่ยวกับอีกหลายทีมสำหรับ ในการหนีโซนตกชั้นนะครับ ของ กาตาเกนา แล้วเราไปดูกันที่อัตราการต่อรองต่างๆกันครับ สำหรับวันนี้ ราคาผู้ชนะเจ้าโต๊ะเปิดจ่ายให้ทางด้านเจ้าบ้านเอสปันยอน 1.87 และจ่ายให้ทางด้านทีมเยือน กาตาเกนา 4.02 ซึ่งถ้าเรามองจากราคาตรงนี้ที่เจ้าโต๊ะเปิดมานะครับ เจ้าโต๊ะก็ยังมองไปที่ว่าเอสปันยอนจะเก็บชัยได้ในเกมคืนนี้ สำหรับ สูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง ผมมองว่า 1 ลูกมีสำหรับเอสปันยอนและ กาตาเกนาแต่อาจจะมีถึงลูกที่ 2 หรือเปล่าเราต้องมาลุ้นกัน เพราะ ทางด้านเอสปันยอนเองเขาก็ต้องการแต้มเพื่อเป็นแชมป์ ทางด้านกาตาเกนาเองเขาก็ต้องการแต้มเพื่อความอยู่รอดครับ เราเลยมาลุ้นกันว่าในนัดนี้จะมีถึงลูกที่ 2 หรือเปล่าสำหรับเอสปันยอนและ กาตาเกนานะครับ แล้วเรามาดูกันที่ราคาต่อรองครับมีด้วยกันทั้งหมด 3 ราคามีปอปอ ครึ่งลูกแล้วก็ครึ่งควบลูกครับ ในเกมคืนนี้ถือว่าเป็นงานหนักเลยสำหรับกาตาเกนาที่ต้องมาเจอกับจ่าฝูงที่แบบแกร่งมากๆสำหรับในฟอร์มช่วงนี้ของเขาเลย โดย และเกมนอกบ้านยังไม่ดีแบบนี้อาจจะไม่รอดสำหรับกาตาเกนาผมเลยให้ ต่อเอสปันยอนในราคาปปครับ เพราะผมมองว่ายังไง ดูจากฟอร์มแล้วดูจากปัจจัยอะไรหลายๆอย่างคือเอสปันยอนแบบภาษีดีกว่าเยอะครับผมเลยให้ต่อเอสปันยอนในราคาปป และทุกครั้งผมจะย้ำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเสมอว่า ฝึกวิเคราะห์ให้เป็นนิสัย เย็นให้พอรอให้เป็น ดูบอลให้เป็นบริหารเงินให้ได้ การพนันมีความเสี่ยง แต่ถ้าทุกคนทำ3ข้อที่ผมกล่าวไปก่อนหน้าได้ เราก็จะอยู่บนความเสี่ยงและเราจะได้เงิน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ